กัมพูชาประท้วงไทยหลังชกนย ตราดเปิดเส้นทางฝ่าระเบิดยึดพื้นที่บ้านสามหลังตั้งฐานทหารแต่ไม่สำเร็จ หลังบินโดรนสำรวจพบทหารฝ่ายกัมพูชาแอบกลับเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งอ้างไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงส่งผลให้ยังเข้ายึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังไม่ได้ ความเคลื่อนไหวสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานความคืบหน้าจากกรณีข่าวการรื้อบ้านสามหลังของฝ่ายกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองรี ต่อชำรากอเมืองจังหวัดตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ล่าสุดเพจไทย เบอร์มเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้มีการโพสต์คลิปความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาพร้อมระบุว่า เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทหารไทย สร้างถนนสู่บ้านพบดำเรยอ ธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ในการพูดคุยทหารเขมรน่าจะมาขอให้ย้ายแนวลวดหนาม แต่ทหารไทยปฏิเสธครับฉากหลังมีทหารไทย และยานเกราะล้อยางหนึ่งคันขึ้นไปคุ้มกันส่วนที่ทำถนน เบื้องต้นผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวความมั่นคงว่า หลังจากที่ทหารไทยได้ทำการรื้อบ้านสามหลังพร้อมผลักดันฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่อธิปไตยไทยแล้ว และมีข้อตกลงกันว่า จะไม่มีใครมาอยู่อีก แต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบ โดยใช้อากาศยานไร้คนขับโดรน ขึ้นบินสำรวจในพื้นที่ดังกล่าวกลับพบว่ามีทหารฝ่ายกัมพูชา กลับเข้ามาในพื้นที่บ้านสามหลังอีกครั้ง ซึ่งทางชกนย ตราดได้ตัดสินใจเปิดเส้นทางขึ้นไปยังบ้านสามหลังทันที เพื่อไปตั้งฐานทหารห่างประมาณ แปดสิบ เมตร เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร ระหว่างทางต้องฝ่าทุ่นระเบิดจำนวนมาก ทุ่นระเบิดเก่าสมัยสงครามเขมรแดง จำเป็นต้องสแกนหาทุ่นระเบิดก่อนแล้ว ใช้เครื่องจักรหนักเปิดเส้นทางไปเรื่อยๆ เพราะมีรถหุ้มเกราะร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยเมื่อเจอทุ่นระเบิดได้ทำลายทิ้งทันที เพื่อความปลอดภัยของกำลังพล แต่เมื่อทหารไทยเปิดเส้นทางใกล้ถึงบ้านสามหลังปรากฏว่าทหารกัมพูชาทำหนังสือประท้วงไทยอ้างว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และยังไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังได้ ซึ่งการประท้วงของกัมพูชา เป็นการประท้วงครั้งแรกที่อ้างว่าไทยละเมิดข้อตกลง แต่กลับกันฝ่ายไทย ประท้วงเป็นหลายร้อยครั้งกลับไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายกัมพูชาเลย อย่างไรก็ตามทหารฝ่ายไทย ขอให้ประชาชนชาวไทย และชาวตราดเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ทวงคืนพื้นที่อธิปไตยไทยจากกัมพูชา และจะปกป้องอธิปไตยไทยอย่างถึงที่สุด